What you buy ไทยไทยเจริญ Goldsmith เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.
ครับสวัสดีครับที่เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม เดือนเมษายนนะฮะวันนี้ทางทีมงานเรามาช้าหนึ่งวันฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันสงกรานต์นะทางทีมงานของเรานั้นเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ฮะเนื่องจากว่านะทีมงานของเราค่อนข้างจะแม่นฮะบอกเป้าห้อง วี ไอ พี นะฮะว่าทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้นจะมีเป้าในการชนถึงบริเวณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะและทองคำก็ได้ชนถึงบริเวณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ พอดีเป๊ะเลยนะฮะและได้มีแรงกลับเทขายลงมานะทางทีมของเราเนี่ยมีกำไรนะฮะก็เลยว่าพาทีมงานไปเฉลิมฉลองกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
Trading Life.
และเมื่อเช้าวันนี้นะฮะมีข่าวด่วนเข้ามานะฮะเวลาบ้านเราประมาณตีสี่สี่ห้านะครับวันที่ สิบสี่ เมษายนนะฮะวันนี้นะฮะตอนเช้าวันอาทิตย์นะครับได้มีรายงานข่าวเข้ามาว่านะฮะอิสราเอลสำนักการได้รายงานว่าอิหร่านนะฮะได้โจมตีด้วยการส่งโดรนติดระเบิดกว่า หนึ่งร้อย ชุดบินเข้าอิสราเอลนะฮะสหรัฐอเมริกาอังกฤษและยุโรปเนี่ยประณามอิหร่านทันทีนะฮะพร้อมหนุนอิสราเอลทุกรูปแบบเลยนะครับและนายโจไบเดนนะฮะกล่าวว่านะอเมริกาเนี่ยพร้อมนะฮะที่จะอยู่เคียงข้างประเทศอิสราเอลต่อการกระทำของอิหร่านในการเปิดการโจมตีด้วยโดรนติดระเบิดเข้าสู่ประเทศอิสราเอลในครั้งนี้นะฮะส่วนนายรัฐมนตรีของอังกฤษนะฮะกล่าวว่านะฮะขอประณามอิหร่านในการเปิดการโจมตีเนื่องจากการโจมตีครั้งนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถยินยอมได้นะฮะและเป็นการเติมความตึงเครียดที่มีอยู่ให้รุนแรงมากขึ้นและทำลายความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาคกองทัพอังกฤษพร้อมนะฮะที่จะดำเนินการสนับสนุนอิสราเอลจะใช้ศักยภาพทางการทหารในการสกัดกั้นการโจมตีด้วยโดรนของอิหร่านไปยังอิสราเอลนะฮะส่วนนายโจเซฟบอเรลนะฮะประธานการต่างประเทศของกลุ่มยุโรปนะฮะหรือ อี ยู นะฮะแถลงผ่านสื่อ Twitter นะฮะระบุว่านะครับกลุ่มยุโรปเนี่ยขอประณามการกระทำด้วยการโจมตีของอิหร่านเป็นการกระทำที่ยอมรับไม่ได้เลยนะฮะและการแบบนี้เนี่ยเป็นการก่อความตึงเครียดและความรุนแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นและเป็นภัยคุกคามที่รุนแรงต่อความมั่นคงในภูมิภาคครับ
You are listening Trading Life.
ข่าวสงครามครั้งนี้นะฮะจะมีผลกับกราฟทางเทคนิคแบบไหนนะครับคลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชัดเจนครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
สวัสดีครับ ก่อนที่จะไปกันที่การวิเคราะห์กราฟนะครับ มากันที่ข่าวรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับทองคำนิวยอร์กปิดบวก หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ จากความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่ช่วยหนุนแรงซื้อทองคำนั่นเองนะครับ สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายนหลังจากพุ่งขึ้นเหนือระดับ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์สู่ระดับสูงสุดตลอดกาลระหว่างวัน แล้วก็ปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ สี่ เนื่องจากความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในตะวันออกกลางได้กระตุ้นให้นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับทางด้าน Goldman Sachs ก็ได้มีการปรับเพิ่มคาดการณ์ราคาทองคำสิ้นปีนี้ขึ้นไปสู่ระดับ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์จากเดิมที่ระดับ สอง พันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับสำหรับตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้านะครับเริ่มกันที่วันจันทร์ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะเป็นตัวเลขดัชนียอดค้าปลีกพื้นฐานดัชนีการผลิตรัฐนิวยอร์กและดัชนียอดค้าปลีกนะครับต่อด้วยวันค่ำคืนของวันอังคารที่ สิบหก เมษายนเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีจะมีการออกมาแถลงการของนายเจอโรมพาเวลประธานเฟดนะครับและปิดท้ายกันในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ก็เชิญติดตามกันได้ตอนนี้ไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ครับตอนนี้ครับดูครับทองคำในกราฟรายสัปดาห์นะครับกราฟทองคำในรายสัปดาห์นั้นเห็นไหมครับทางทีมงานของเรานั้นได้ขีดตั้งฟิโบใหม่ปรับเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเลื่อนจุดฟิโบเพียงเล็กน้อยเนี่ยเป้าในการชนก็จะต่างไปนะฮะพอดีว่าเมื่อวันศุกร์ผ่านมานั้นทองคำนะได้ปิดจบที่บริเวณ สองพันสามร้อยสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์พอดีเป๊ะเลยนะฮะการตั้งเป้าวงกลมสีขาวแนวนี้ทั้งสี่วงเนี่ยที่หนึ่งร้อยนะฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณนะครับ สองพันสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าแนวนี้เป็นนัยสำคัญมากๆในการตั้งฟิโบหนึ่งร้อยนะฮะและในการตั้งศูนย์เช่นเดียวกันครับก็ตั้งเป็นวงกลมสีชมพูนะฮะเป้าที่ตั้งวงกลมสีชมพูเป็นเป้าศูนย์นั้นอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวรับครั้งเก่าตั้งแต่เดือนตุลาคมนะฮะหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ แนวนี้นะฮะเลยตั้งบริเวณนี้เป็นศูนย์นะฮะเป้าในการขึ้นนะฮะก็จะอยู่ที่ฟิโบ สองจุดแปด นะฮะเมื่อวันศุกร์ผ่านมาสัปดาห์ผ่านมานั้นทองคำนะฮะได้ปิดจบที่พอดีเป๊ะที่เรน สองหกหนึ่งจุดแปด อยู่ที่ สองสามสี่สี่ นะฮะมองว่าทองคำในรายสัปดาห์นั้นยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการปิดจบนั้นยังสวยงามอยู่นะฮะเพราะว่าได้ปิดจบเป็นแท่งเขียวนะฮะปิดจบจากเป้าการขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ปิดจบที่เรน สองพันสามร้อยหก เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะสัปดาห์นี้ปิดจบที่ สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถือว่ายังโอเคอยู่นะและที่สำคัญครับเห็นไหมครับว่าเส้นสีฟ้าแนวนี้ที่ขึ้นไปเนี่ยทองคำเนี่ยยังไม่ปิดต่ำกว่าเส้นสีฟ้าซึ่งเป็นแนวขาขึ้นของคุณทองคำนะฮะมองว่าทองคำอีก สอง สาม สี่ สัปดาห์ประมาณนี้นะฮะมีเป้าในการขึ้นสูงสุดนะฮะอยู่ที่ฟิโบ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก นะฮะ สี่สองสามจุดหก นะครับอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยห้าสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าทองคำนะฮะตอนนี้ยังอยู่ในสถานะคลื่นสามย่อยของสามใหญ่นะฮะเป้าในการขึ้นเนี่ยสามารถขึ้นได้ถึงบริเวณ สองพันหกร้อยห้าสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์เลยนะครับฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
ครับตอนนี้ฮะดูกับทองคำในกับรายสัปดาห์ภาพที่สองนะครับภาพนี้เนี่ยแหมค่อนข้างจะสวยงามพระรามเก้าจริงๆนะครับเห็นไหมครับว่าเราทำเส้นสีฟ้าตรงกลางนะฮะเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำนะฮะเป็นแนวต้านสำคัญถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ครั้งแล้วนะฮะและก็เส้นสีขาวด้านล่างนั้นเป็นแนวรับใกล้ๆนะฮะซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะฮะเมื่อดูแล้วเห็นไหมครับว่าวงกลมสีเขียวเนี่ยมีแท่งเทียนแนวรับค่อนข้างจะหนาแน่นนะฮะเป็นแนวรับของทองคำทองคำสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่เยอะนะฮะเห็นไหมครับตามกลมสีเขียวไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ครั้งด้วยกันและหลายๆแท่งด้วยกันนะฮะที่ลงมาแล้วไม่หลุดนะฮะมีการ rebound กลับขึ้นไปมองว่าตอนนี้ทองคำนะฮะได้ชนเส้นสีฟ้าด้านบนแล้วนะฮะและมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะลงมาบริเวณเส้นสีขาวนะฮะอยู่ที่ไรครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เป็นแนวที่ทางทีมเราเนี่ยจะเข้าดักซื้อนะฮะมองว่า สองสองแปดศูนย์ เนี่ยค่อนข้างสวยงามในการดักซื้อมองว่าทองคำถ้าเกิดลงมา สองสองแปดศูนย์ ทางทีมเราจะเข้าซื้อแบบเต็ม max เลยนะฮะและก็รอบสัปดาห์นะฮะถ้าเกิดว่าสามารถที่จะผ่านเส้นฟ้าขึ้นไปได้นะฮะแนวต้านสำคัญนะก็อยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะฮะแนวนี้เส้นฟ้านะสองสามเจ็ดศูนย์นะฮะและถ้าเกิดผ่าน สองสามเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปได้นะฮะทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะไปชนต่อบริเวณเส้นสีแดงนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะเป้าการขึ้นของกราฟทองคำในรายสัปดาห์ใกล้ๆนะฮะประมาณสักสองสัปดาห์นะฮะมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบนะฮะที่บริเวณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
ครับตอนนี้ครับกราฟทองคำในกราฟราย day นะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนะครับภาพนี้เนี่ยเป็นการหาเป้าการขึ้นแบบง่ายๆนะฮะโดยการหาเส้นแนวรับเยอะๆของแท่งเทียนในกราฟราย day นะฮะเห็นไหมครับว่าบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เนี่ยมีแท่งเทียนเนี่ยค่อนข้างจะหนาแน่นซึ่งไม่สามารถจะหลุดลงมาได้นะฮะถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง แท่ง สิบสาม แท่งด้วยกันนะฮะซึ่งไม่หลุดเราก็เลยทำตรงนี้เป็นเส้นสีขาวนะฮะและเส้นสีฟ้านะเป็นแนวต้านสำคัญเห็นไหมครับว่าแท่งเทียนเนี่ยมีแนวรับสำคัญอยู่บริเวณแนวนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบแปด เหรียญเนี่ยอยู่ถึง สาม แท่งด้วยกันฮะเราเลยขีดความยาวเป็นแท่งสีเหลืองตามกรอบสีเขียวด้านล่างใช่ไหมและกด shift control เส้นสีเหลืองนะขึ้นไปด้านบนนะฮะเป้าที่ได้นะก็พอดีเป๊ะเลยนะอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญพอดีเป๊ะกับเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาในการขึ้นไปของกราฟทองคำในราย day ภาพนี้เนี่ยเป็นการวัดการขึ้นนะฮะแบบง่ายๆโดยการหาแนวรับและแนวต้านแล้วขีดเป็นเส้นยาวๆนะฮะและกด shift control ขึ้นไปนะฮะก็จะได้เป้าในการขึ้นของรอบถัดไปและค่อนข้างที่จะพอดีเป๊ะขึ้นไปถึงบริเวณสุพรรณมานั้น สองพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์เหนือบริเวณเส้นสีเหลืองด้านบนพอดีเป๊ะเลยนะถึงเป้าพอดีเป๊ะเลยนะฮะสวยงามมากครับ
You are listening Trading Life.
ครับตอนนี้ครับอยู่กับทองคำในกราฟราย day ภาพสองนะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างสวยงามไหมครับว่าทางทีมเราเนี่ยขีดเส้นสีขาวขึ้นไปเสียองศานะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำราย day นั้นยังไม่หลุดเลยนะฮะบริเวณเส้นสีขาวนะครับเห็นไหมครับว่าทางทีมเราเนี่ยขีดเส้นขาวขึ้นไปนะฮะมีแนวรับสำคัญตามวงสีฟ้านะฮะค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะฮะถึง ห้าหก ครั้งด้วยกันนะครับและเมื่อเราขีดด้านขวามือนะฮะเป็นเส้นสีเหลืองเสียองศาเหมือนกันนะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นเหมือนกับว่าลงมาแนวรับพอดีเป๊ะเลยนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าแนวนี้นั้นเป็นแนวรับสำคัญของทองคำในราย day นะฮะค่อนข้างที่จะสวยงามจริงๆฮะแต่ว่าถ้าเกิดทองคำหลุดแนวนี้ลงมานะฮะเป้าถัดไปนะฮะในการดักซื้อที่สวยงามมากๆเลยนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญถึง สอง พันสองร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีฟ้าทั้งสองเส้นแนวนี้มองว่าทองคำเนี่ยอาจจะมีไส้ยาวๆลงมาสัมผัสได้ถึงบริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าแนวนี้มาต้องซื้อนะฮะต้องจัดซื้อแบบเต็ม max นะฮะเพราะว่าภาพใหญ่ๆแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่ในแท่งรายสัปดาห์นั้นอาจจะมีการเขย่าของแท่งเทียนนะฮะทำให้มีไส้ยาวๆลงมาได้แต่ภาพหลักๆของทองคำยังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่ครับฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
ครับตอนนี้ฮะดูครับผมครับรายสี่ชั่วโมงฮะภาพนี้ภาพแรกเลยนะฮะค่อนข้างสวยงามนะครับเห็นครับว่าทางทีมเราตีฟิโบนะฮะด้านบนเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยอยู่บริเวณสูงสุดของทองคำรายสี่ชั่วโมงนะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยหกสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เป็นเป้าสูงสุดของกราฟทองคำรายสี่ชั่วโมงเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะและเป้าต่ำสุดนะฮะที่มีแท่งเทียนรับหนานั้นหลายๆแท่งนะฮะอยู่ที่บริเวณสองสองเจ็ดศูนย์นะฮะเห็นไหมตามวงกลมสีฟ้านะฮะและเมื่อเราขีดเส้น trend line ขึ้นไปสิบองศาตามเส้นสีแดงเห็นไหมครับว่าแนวนี้เป็นแนวรับของทองสามครั้งแล้วนะฮะเมื่อคืนสุภมานั้นทองคำได้ลงมาพอดีเป๊ะเลยนะฮะอยู่ที่บริเวณนะครับ สองพันสามร้อยสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนแล้วมีเด้งเห็นไหมครับว่าวงกลมสีฟ้านั้นเส้นสีแดงนั้นเป้าในการลงก็อยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบหก เหรียญต่อทรอยออนนะฮะชน สองสามสามหก แล้วมีเด้งไปปิดจบที่ สองสามสี่สี่ เลยนะฮะเห็นไหมครับมองว่าบริเวณเส้นสีแดงวงกลมสีฟ้าแนวนี้เป็นจุดรับสำคัญสามครั้งด้วยกันนะฮะมองว่าสัปดาห์หน้าเปิดตลาดมาวันจันทร์นะฮะถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถยืนได้นะครับทองคำนะมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะไปต่อนะฮะแต่ถ้าไม่ได้นะฮะจุดแนวรับสำคัญนะฮะสุดท้ายท้ายสุดเลยฮะในสีมวยใกล้นะฮะจะเข้าดักซื้ออยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนนะฮะบริเวณฟิโบห้าสิบนะฮะมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสอย่างยิ่งเหมือนกันครับที่จะลงมาทดสอบที่ฟิโบห้าสิบอาจจะมีไส้ยาวๆนะฮะลงมาแถวบริเวณ สองพันสามร้อยสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนนะฮะและอาจจะดีดขึ้นไปแบบแรงๆได้เลยนะฮะมองว่าตอนนี้ทองคำนะฮะได้ลงมาใกล้กับฟิโบ หกจุดแปด เรียบร้อยแล้วนะฮะเห็นไหมฮะตามเส้นสีขาวที่ทางทีมเราขีดไว้นะฮะและเส้นสีแดงแนวรับแนวนี้มองว่าถ้าเกิดคุณทองคำไม่หลุดนะฮะคุณทองคำก็จะขึ้นต่อแบบสวยงามพระรามเก้าครับฟันธงครับ
You are listening Trading Life.
และภาพนี้ฮะเป็นภาพกราฟทองคำในรายสี่ชั่วโมงภาพสองนะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญและก็สวยงามมากๆนะฮะแต่ว่าเป็นการทำแบบง่ายๆของการตีเส้น trend line นะฮะค่อนข้างที่จะ basic มากๆเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าเราทำบริเวณเส้นสีขาวด้านบนเนี่ยเป็นแนวต้านสูงสุดของทองคำนะฮะแล้วก็แบ่งนะฮะบริเวณเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นตรงกลางนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญนะฮะเส้นสีฟ้านะครับคือว่าทองคำเนี่ยหลุดบริเวณ สองสามสามศูนย์ ลงมาได้นะฮะก็จะไปจบที่บริเวณเส้นสีเหลืองนะอยู่ที่อะไรครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยหกสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนมองว่าวันจันทร์อังคารพุธเปิดมาถ้าทองคำเนี่ยไม่หลุด สองสามสามศูนย์นะทองคำเนี่ยก็จะขึ้นต่อไปชนบริเวณ สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนแต่ถ้าหลุดลงมานะทางทีมเราเนี่ยจะตั้งเป้าในการดักซื้อแบบเต็ม max เนี่ยอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญถึง สองพันส สองร้อยหกสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์เรนจ์เส้นสีเหลืองแนวนี้ มองว่าคุณทองคำไม่น่าที่จะหลุดนะครับ
You are listening Trading Life.
โดยเทพพยากรณ์
ถ้าเกิดท่านใดนะสนใจการเรียนรู้กราฟทางเทคนิคแบบง่ายๆ และได้สภาพนะฮะวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้เนี่ยทางทีมงานเราเทพกรนะฮะจะเปิดสอนนะฮะณตึก Empire สาทรเปิดสอนแบบฟรีนะฮะแบบ วี ไอ พี ด้วยครับแบบเป็นส่วนตัวนะฮะเปิดจำนวนจำกัดนะฮะอยากให้ทุกท่านมาเรียนแล้วก็ได้ความรู้กลับไปอย่างแน่นอนนะฮะเลยรับไม่เยอะนะฮะท่านสนใจนะฮะสามารถเนี่ยทักผมและทีมงานได้เลยครับผมโชคดีบุญเช่นไปก่อนสวัสดีครับ
What you buy ไทยไทยเจริญโกลสมิธ เพราะเราคิดต่างด้านการลงทุน Invest in yourself.